กรณีพนักงานโรงแรมสาวที่โพสต์ว่าขอลางานไปดูใจคุณแม่ที่ป่วยใกล้จะเสียชีวิต แล้วหัวหน้างานไม่ให้ไปไม่ให้ลานะครับแถมยังบอกว่าจัดงานศพเสร็จแล้วให้มาเขียนใบลาออกด้วยล่าสุดทางโรงแรมยืนยันนะครับว่าทางผู้บริหารไม่รู้เห็นสั่งย้ายหัวหน้างานแล้วนอกจากนี้เจ้าตัวพนักงานสาวยังออกมาเปิดใจครั้งแรกด้วยไปฟังครับ
พี่กบมาโดยตลอดว่าแม่ป่วย แล้วก็อาจจะอยู่ได้ไม่นานนะคะ แล้วก็ ต้องแจ้งไว้ก่อนอยู่แล้ว ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นหรือเหตุ อะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยพอก็ต้องไปกระทันหัน ก็คือไม่ใช่ไม่เคยบอก ไม่ใช่ไม่เคยขอ ก็คือบอกขอแต่เหมือนแบบเขาก็เหมือนพูดประมาณว่าแบบ มันเหมือนไปคร่อมวันหยุดของอีกคน เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเหมือนหาคนมา standby หรือหาคนมาทำแทน ซึ่งณ moment นั้นน่ะ เราอะหาคนไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันฉุกเฉิน
นี่คือนางสาวกชกรหรือว่าคุณพลอยนะครับที่ออกมาเปิดใจครั้งแรกหลังจากที่โพสต์เรื่องราวขอลางานไปดูแลคุณแม่ที่ป่วยแต่ว่าหัวหน้างานไม่อนุญาตจนท้ายที่สุดคุณแม่เสียชีวิตนะครับเธอบอกว่าที่ผ่านมาบอกกับหัวหน้ามาตลอดว่าคุณแม่ป่วยอาจจะอยู่ได้ไม่นานและเกรงว่าอาจจะต้องลากระทันหันยอมรับว่าหน้าที่ที่ตนเองทำอยู่ไม่มีใครมาทำแทนได้นะครับแต่ก็พยายามแจ้งหัวหน้างานมาโดยตลอดสุดท้ายต้องถ่ายภาพคุณแม่เพื่อยืนยันความจำเป็นของตัวเอง ที่ผ่านมาลางานตามสิทธิ์ที่โรงแรมกำหนดแต่ดูเหมือนว่าหัวหน้าไม่ได้สนใจจะมาช่วยเหลือหรือว่าเห็นใจอะไรเลยก็เลยโพสต์ไปด้วยความน้อยใจตอนนี้เจ้าของโรงแรมทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วและคุยกันจนเข้าใจดีแล้วโรงแรมก็แจ้งว่าให้อยู่จัดงานศพของคุณแม่ให้เสร็จแล้วค่อยกลับไปทำงานต่อส่วนหัวหน้ากบที่สร้างเรื่องก็ให้ย้ายไปทำตำแหน่งอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานเดิมในการลางานของพนักงานนะครับ ขณะที่สำนักงานสวัสดิการและกรมคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครราชสีมาได้ออกหนังสือเชิญคุณกบและก็ผู้บริหารเนี่ยให้ไปชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันที่ 21 สิงหาคมนี้ครับ